ใครก็ฟังได้ แต่ว่าการลงมือปฏิบัตินี่แหละสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ย มีร่างกาย อัตภาพนี้ ร่างกายคือรูปเห็นไหม ธาตุสี่เป็นร่างกาย และมีอีกกายหนึ่ง กายะกองเนี่ยกองลมมีกายลมคือกายละเอียด สอง สองอย่างนี้ เขาจะทำงานร่วมกันจะสัมพันธ์กัน ด้วยความเป็นธรรมชาติของเขา นะแม้ว่าเราเนี่ย จะไม่ได้สั่งว่าต้องหายใจนะ เขาก็ทำถูกไหม เพราะว่าร่างกายตัวนี้มันสัมผัสสัมพันธ์กัน แล้วเรา แค่เอาลมเนี่ย มาแนบ เอาสติมาแนบกับลมเนี่ย องค์ความรู้ถึงจะเกิด แต่ถ้าดูลมอย่างเดียว นะ ถ้าดูลมอย่างเดียว โดยใช้ร่างกายเนี้ย รูปตัวเนี้ยเนี่ย ไม่เคลื่อนไหว นะไม่เคลื่อนไหวคือดูลมแบบเฉยๆเนี่ย ความคิดจะแทรก จะกลายเป็น เรากับความคิดนี่เป็นอันเดียวกัน เห็นไหมความคิดจะเข้าแทรกเราก็จะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเลยนะ คิดไปคิดมาคิดว่าดูลมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ พอแม่ชีเนี่ย เขามาฝึกตน เขามีศรัทธา มีความเพียร ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาได้ลงมือกระทำปฏิบัติ ตาม แนวทางที่ครูบาอาจารย์พาทำ เห็นไหมผล ผลก็คือร่างกาย ธาตุสี่เขาเนี่ย จะเกิดเวทนา นี่นะ เกิดเวทนา ถ้าเกิดเวทนา ลมในร่างกายก็จะเปลี่ยน ช่วงเปลี่ยนลมนี่แหละถ้าเราเอาสติมาแนบเนี่ย มันถึงจะเกาะลมได้